สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อยู่กับแอดนุกกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่เช่นเคยนะคะ และตอนนี้นะคะในช่วงเช้า แอดก็ได้อยู่ที่บริเวณหน้าบ้านลุงพล ให้ดูบรรยากาศนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา นี่นะคะ แล้วอย่างที่พวกเราทราบกันดีนะคะ วันนี้ ลุงพลและยูทูบเบอร์นะคะ ได้เดินทางไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งพวกเราทุกคนก็ได้ติดตามความคืบหน้ากันอย่างใกล้ชิดนะคะ คอยส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้กับ ลุงและพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่านเลยนะคะ
ไปหาธูปอยู่ค่ะ เพราะว่าธูปหมดนะคะ สวัสดีค่ะคุณ
เรามาเจอใครนะคะ แม่ดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะแม่
อันนี้จะ
เห็นมีอ่าเครื่องของถวาย
มี เอฟ ซี ชื่อคุณภารดีฟาร์มค่ะ อยู่สุรินทร์นะคะ
อ๋อ มี เอฟซี จากสุรินทร์เนาะ
ค่ะ ที่เขาขอพรกับองค์ปู่แล้ว เขาได้ประสบความสำเร็จ ก็เลยให้แม่ดามาไหว้แก้บนให้ค่ะ
อืม และนี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ ใครที่กราบไหว้ขอพร
ค่ะ
หรือมีจิตศรัทธานะคะ ในองค์พ่อปู่ยศสุวรรณนาคา และองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคานะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด
เอา
ก็อย่างที่เราทราบกันดีแต่ละคนก็ ได้อย่างที่หวังได้อย่างที่ขอนะคะ ก็จะนำของนะคะ เครื่องของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น น้ำหรือผลไม้หรือว่าของไหว้ต่างๆนะคะ ของแต่ละคนที่บนบานศาลกล่าวไว้ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะนำมาถวายให้องค์พ่อปู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะไสยะไสยะยศสุวรรณา ราชานาคามหาลาภังปะสิทธิเมนะนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสโตนะโมพุทธายะอิมินาสกาเลนะไสยะไสยะยศสุวรรณา ราชานาคามหาลาภังปะสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสโตนะโมพุทธายะอิมินาสกาเลนะไสยะไสยะยศสุวรรณา ราชานาคามหาลาภังปะสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสโตนะโมพุทธายะสาธุแด่องค์ปู่ปาริจิต ชูชุมนะคะและมีทานได้มาขอพรกับองค์ปู่ก็ได้ทำกิจการสำเร็จลุล่วงนะคะ ก็เลยมาแก้บนให้ให้แม่ดามาแก้บนให้ มีพวงมาลัยเก้าดอกน้ำเก้าขวดแล้วก็กล้วยเก้าหวีนะคะ ขอให้องค์ปู่จงรับรู้ด้วยเถิดนะคะขอท่านทั้งหลายเทวดาที่ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิดนะคะ ขอให้เขาทำกิจการงานใด ๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองลุล่วงไปได้ด้วยดีตลอดไปด้วยเถิดนะคะ องค์ปู่สาธุ
นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ถือได้ว่า อ่า บรรยากาศในช่วงเช้านะคะ ก็จะมีแบบฟ้าฝนนะคะ สภาพ สภาพอากาศก็คือค่อนข้างที่จะมืดครึ้มนะคะ แล้วก็มีพายุเข้าในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีฝนตกเป็นบางพื้นที่นะคะ
รูปก็เปียกอะไรอะไรก็เปียก
<laughs>
เก็บขยะกันเด้อ
ก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วยูทูบเบอร์นะคะ ก็จะตามไปให้กำลังใจลุงพล อยู่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารกันนะคะ เป็น อ่า จำนวนมากเลยนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะปักหลักรอที่ อ่า บริเวณหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาทุกคนนะคะ รับชมผ่านคลิปนี้นะคะ ว่ามีใครบ้างนะคะที่ อ่า ไม่ได้ตามลงไปนะคะ สวัสดีค่ะ เหลือใครบ้างนะคะ ไม่ต้องเอียงมาก็ได้นะคะ นี่นะคะ เหลือ
ครับ
พี่หมอหนุ่มนะคะ
ครับอีกครับ ต้องเอียงครับ คนดังครับนกกี้คาวาอิ
ทำไมว่าคนดัง
อดิศร sakonnakhon คนดังต้องเอียงเข้ากล้องตลอดเวลาครับ
ให้หนูเอียงด้วยไหมคะ
<laughs> เอียงเข้ามาก็ติดตามนกกี้คาวาอิครับ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
อดิศร sakonnakhon นะครับ
ก็ขออนุญาตถาม
ครับ
พี่หมอหนุ่มนะคะ
ครับ
ก็เป็นอย่างไรบ้างคะในเช้านี้ แล้วก็ อ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง
ครับ
ตัวเต็งนะคะที่
ครับครับ
อยู่
ครับ
ปักหลักที่นี่ แล้วก็เฝ้าบ้านให้ลุงนะคะ
ดูแลบ้านลุงครับ
อยากถามความรู้สึกแล้วก็อยากมีอะไรอยากจะฝาก
ครับ ครับ
ไปถึง อ่า ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารตอนนี้คะ
ก็เอาใจช่วยกันทุกคนนะครับ เพราะว่าที่หมอหนุ่มอยู่ที่นี่เขาไม่มีใครดูแลที่นี่เนาะเพราะน้องมาต่อยก็มีแต่ผู้หญิงเนาะก็เลยหมอหนุ่มก็เลยดูดูแลที่นี่ดีกว่า เพราะว่าเพื่อนๆก็ไปหลายคนแล้วเนาะ
ก็จริงนะ
ครับ
ส่วนมากมีแต่ผู้หญิงเนาะ ที่อยู่
ใช่
ที่อยู่แถวหน้าบ้านลุง
ใช่ใครมาใครไปเดี๋ยวว่ามันไม่มีผู้ชายอยู่เลยเนาะมันจะไม่ทันท่วงทีแต่หมอหนุ่มอยู่เงี้ยอ่า ได้ช่วยเล็กๆน้อยๆไปใช่ไหมครับ ดูแลบ้านลุงด้วยดูแลหลายๆคนด้วยใช่ไหมครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็มี เอฟ ซี มาจากไหนไม่รู้เนาะน่าจะใช่ เอฟ ซี เนาะ
น่าจะใช่
เขาวิ่งไปสองหนแล้วก็สงสัยว่าใครคือใครนะ
นี่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เอ่อ อยากจะส่งกำลังใจหรืออยากจะบอกฝากอะไรถึงคุณพ่อไหมคะ นิดนึง
พี่นุกบอกว่าอย่างนี้
สู้ๆนะคะ
ใบหวย
ฝากอะไรถึง พ่อไหมคะ
ก็สู้ๆนะคะ เรากินหมูกระทะอยู่
โอ้ ลูกสาวรออยู่นะคะ น่ารักมากค่ะ น้องมาต่อยก็ฝากถึงคุณพ่อนะคะ สั้นๆ ได้ใจความนะคะ แล้วก็ลูกสาวก็ รอนะคะ เฝ้ารออยู่ที่ บ้านนะคะ แล้วก็ขายของรอนะคะ เอ๊ะ เห็นอะไรนะคะ แวบๆ แอดเห็นเป็นเห็ดนะคะ เป็นเห็ดปลวกนะคะ พี่ๆ น่าทานมากๆเลยนะคะ นี่ นี่ โอ้โห ไม่มีใครเฝ้าด้วยนะคะ มีแต่เจ้าของร้านนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเราเดินมาที่บริเวณ หน้าบ้านของลุงกับป้านะคะ ก็ถือว่าเงียบกริบนะคะ เงียบกริบ ส่วนฝั่ง ที่ของพี่พอลลี่นะคะ ก็จะ แอดไม่ได้พาเดินไปดูเนาะ แต่ว่าเห็นพี่ตั้มก็ได้มีการ มีการ ก่อสร้างนะคะ เทพื้นเทปูนกัน ก็ฝากส่งกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ ที่ทำงานอยู่ที่นี่ด้วยนะคะพี่ๆ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานการเป็นยูทูบเบอร์ที่ กกอก ฝากเป็นกำลังใจให้กับ พวกเราด้วยนะคะ และพวกเราเองก็จะ ส่งกำลังใจไปให้ ลุงพล ป้าแตน และพี่ๆยูทูบเบอร์ที่อยู่ศาลจังหวัดมุกดาหารด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ